Gossip ค่ะทุกคนเมาท์มอยชอบไปสังสรรค์ชอบปาร์ตี้เป็น
Yes.
boss ในบ้านเนี่ยต้องยกให้ผู้หญิงตุรกีเลยคลั่งความสะอาด
ชอบ cleaning.
มี energy เยอะมากเลยแต่งตัวเก่งมาก โอ้โห นี่แบบเมืองมุสลิมนะ ก็จะมีศัลยกรรมหน้าอก มีปัญหาอะไรไหมทำไมทำแบบนี้ สุดๆเลยอะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะแบบมีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยนะคะ ลักษณะผู้คนลักษณะเด่นๆนะคะ ของผู้หญิงตุรกีนะคะ ทุกคนผู้หญิงเติร์กเนาะเราพูดลักษณะนิสัยผู้ชายตุรกีมาค่อนข้างเยอะนะคะ
Beda. Put
ก็เมาส์ผู้ชายตุรกีเยอะมากเลย วันนี้จะมาเมาส์ผู้หญิงบ้างนะคะเราผู้หญิงนะคะ เราก็อยากรู้เนาะว่าผู้ชายตุรกีเนี่ยเขามีนิสัยยังไงนะคะ ก็มีผู้ชมทางบ้านนะคะ เป็นคุณผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขามีนิสัยเป็นยังไงบ้างนะคะ ลักษณะเด่นๆนิสัยเป็นยังไงนะคะ เนื้อหาโดยรวมนะคะ ที่บิ่มจะมาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาทั่วๆไปนะคะ ของลักษณะผู้หญิงตุรกีนะคะ บางคนนะคะอาจจะไม่เป็นอย่างที่บิ่มเล่านะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เมืองที่บิ่มอยู่เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ติดกับชายฝั่งทะเลนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับยุโรปเลยอะค่ะเมืองเนี้ยจะได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะ แล้วก็ การแต่งกายการใช้ชีวิตนะคะ วัฒนธรรมหรือว่าศาสนาแบบนี้เขาก็จะค่อนข้างสบายๆไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบางเมืองนะคะ ถ้าเป็นเมืองที่เขาอะค่อนข้างเคร่งทางศาสนาวัฒนธรรมอะค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสไตล์แบบว่าตะวันออกกลางไปเลยนะคะ ซึ่งบางเมืองก็จะเป็นเมืองที่แบบได้อารมณ์คล้ายๆกับฝั่งยุโรปเลยอะค่ะ อย่างเมืองที่ตัวบิ่มอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นเมืองแบบคล้ายๆกับว่ายุโรปนะคะ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนั้นเลยค่ะ ผู้คนก็จะไม่เคร่งศาสนาหรือว่าไม่เคร่งในการแต่งตัวนะคะ คือแต่งตัวได้ชิลๆเลยเนาะ ก็วันนี้ก็เลยจะเก็บข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่ประสบการณ์ของบิ่มที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้นะคะ เมืองอื่นบิ่มก็ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเมืองที่บิ่มอาศัยอยู่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าผู้หญิงตุรกีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อที่1เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของคนตุรกีนะคะ ความขี้หึงนะคะ ไม่เฉพาะผู้ชายตุรกีนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาก็มีฉายาในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ คือขี้หึงเหมือนกันเลย ขี้หึงมากๆเลยนะคะ ผู้ชายมาขี้หึงแล้วนะคะ ทุกคน ผู้หญิงเนี่ยหนักเข้าไปอีกเนาะ ไม่แพ้ผู้ชายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งเลยนะคะ ของผู้หญิงอ่ะ ก็ได้ฟังจากสามีด้วยแหละ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาบางคนนะคะคบกันเนี่ยผู้หญิงขี้หึงมาก กรณีเนี่ยบิ่มก็เห็นจากเพื่อนบ้านนะคะ ผู้หญิงแบบว่าโหขี้หึงหนักเลยอะค่ะ ผู้ชายนี่แบบ drop ไปเลยอะค่ะทุกคน ใครว่าผู้ชายตุรกีขี้หึงเนี่ย drop ไปเลยมาเจอผู้หญิงตุรกีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ บางคนก็อาจจะไม่เนาะ มันก็แล้วแต่คนนะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะ เจ้าระเบียบนี่ก็คือจะยกให้ผู้หญิงตุรกีเลยค่ะ เขาจะ โอ้โห ผู้หญิงตุรกีเพื่อนๆสะอาดมากค่ะ สะอาดแบบสะอาดเนียบ บิ่มเคยเล่าผู้ชายตุรกีไปแล้วในคลิปนะคะ ที่เขาแบบ เขาค่อนข้างสะอาด เขาเป็นระเบียบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยหนักกว่ามากค่ะทุกคน ถึงขั้นแบบว่าคลั่งความสะอาดนะคะ คือคุณสมบัติของเขาเลยค่ะ เหมือนเขาเติบโตมาแบบนี้นะคะ บ้านช่องอะไรทุกอย่างคือจะเป็นระเบียบสะอาดนะคะ ทุกอย่างก็จะจัดเข้าที่ให้เรียบร้อยเลย นี่เป็นคุณสมบัติของผู้หญิงตุรกีเลยค่ะ ใช่ไหมลูก ผู้หญิงตุรกีเนี่ยฮะ หนูสะอาดไหมอะลูก
หนูชอบ cleaning.
Cleaning <laughs> โอเค
I want to clean.
You like to clean อย่างน้องอายาก็ถูกปลูกฝังมาแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแววว่าเป็นผู้หญิงตุรกีแล้วค่ะ
อาบน้ำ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 
ทุกอย่างก็จะแบบว่า สะอาด ว่ากินข้าวอยู่ถ้ามันเลอะนี่ก็จะรีบเช็ดเลยนะคะ ก็เหมือนได้รับอิทธิพลมาแล้วนะคะ ข้อที่3นะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยจะ พูดเก่งมาก ถามเก่งมากๆนะคะ ชอบพบปะผู้คน ชอบสังสรรค์เหมือนกันกับผู้ชายนะคะ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะเยอะกว่าผู้ชายมากๆเลยค่ะทุกคน ก็พูดเก่งเนี่ย พูดเก่งมาก พูดไม่หยุดนะคะ ถ้าได้เจอเพื่อน ได้เจอแบบว่าได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ย เขาจะไม่เว้นช่องว่างความเงียบเลยค่ะ จะได้พูดอยู่ตลอด จะถามโน่นถามนี่ พูดคุยกันตลอดเลยค่ะ ก็พูดเก่งมากค่ะ คนตุรกีนะคะ
Share together.
พูดแบบพูดไม่หยุดเลยอะค่ะ
We need to
มีงานสังสรรค์นะคะ ชอบไปสังสรรค์ ชอบปาร์ตี้นะคะ พอมีงานเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีการเต้นรำนะคะ ผู้หญิงตุรกีก็จะแบบเต้นเก่งมากนะคะ ก็ไม่แพ้กันแหละกับผู้ชายนะคะ เขาจะชอบเต้นรำอะค่ะ
ก็จะชอบเล่นกัน
ไม่เขินอายนะคะ คนตุรกีไม่มีคำว่าอายค่ะ เขาจะเต้นแบบจัดเต็มเต็มที่เลยอะค่ะ ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการ gossip ค่ะทุกคน เมาท์มอย อย่างบิมเมาท์มอยอยู่นะคะ คนตุรกีเนี่ย โอ้โห ไม่แพ้คนไทยนะคะ เขาชอบแบบว่า gossip เหมือนกันนะคะ เป็น gossip girls เลยนะคะ อยู่ในวงสนทนากันเนี่ย ก็จะพูดเรื่องคนโน้นคนนี้แล้วนะคะ ก็จะ gossip เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะคะ ของผู้หญิงตุรกีค่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของยังอยู่ในเรื่องของการสังสรรค์อยู่นะคะ ทุกคน ที่ตุรกีนะคะ วัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็คือการพบปะผู้คนเนี่ยค่ะ คือเขาจะค่อนข้างแบบว่าเข้าสังคมมากนะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีวันของผู้หญิงก็จะเป็นวัน Lady Days นะคะ เขาก็จะเรียกว่า Lady Days ผู้หญิงเขาก็จะนัดกันค่ะทุกคน นัดกันแล้วก็วันนี้ไปบ้านคนนี้นะ วันนี้ไปบ้านคนนี้ วันโน้นไปบ้านคนโน้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเจ้าของบ้านเขาก็จะเตรียมทุกอย่างไว้อะค่ะ พวกของกินของหวานของคาวนะคะ คือเตรียมไว้หมดเลยเนาะ แล้วก็ รวมกันนะคะ กลุ่มหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ 5 6 7 8 9 ก็แล้วแต่กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นะคะ เขาก็จะไปเยี่ยมกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกัน นั่ง gossip อะไรสนทนาถามไถ่ถามข่าวทุกอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นวัฒนธรรมของคนตุรกีนะคะ ผู้หญิงตุรกีเขาก็จะมีวันแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าจะนัดกันเฉพาะที่บ้านนะคะ อาจจะนัดกันที่ร้านอาหารหรือว่าพบปะกันที่ไหนที่อื่นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าไปกินอาหารเช้าด้วยกันแบบนี้นะคะ คือเขาจะชอบแบบว่าพูดคุยกันนะคะ ชอบไปพบเพื่อนพบญาติอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าผู้หญิงตุรกีจะมี energy เยอะมากเลยค่ะทุกคนแบบว่าคือ active แล้วก็เก่งอะค่ะบิมรู้สึกว่าเขามีความเคารพตัวเองค่อนข้างสูงเลย เหมือนที่เนี่ยเขาจะ mix กันระหว่างเอเชียกับยุโรปค่ะ ความเสมอภาคแล้วก็ความเคารพสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยค่อนข้างจะมีเหมือนกันค่อนข้างจะสูงด้วยนะคะ แล้วผู้หญิงตุรกีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาทำอะไรให้เขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะทำอะไรไม่ดีนะคะ หรือว่าพูดจาไม่ดีเนี่ยเขาจะไฟเลยนะคะ เขาก็จะไม่แบบว่า ปล่อยไปหรือว่าถ้าสมมุติเดินไปเที่ยวหรือว่าเดินไปไหนมาไหนแบบนี้นะคะ เจอผู้ชายแซวแบบนี้เนาะคนไทยเราจะชอบแซวนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบิ่มไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าผู้ชายแซวนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาจะไม่แบบปล่อยผ่านหรือว่า จะไม่ยอมให้ผู้ชายมาทำแบบนี้ เขารู้สึกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรตินะคะ เขาจะถามกลับไปเลยนะทุกคนว่าแบบมีปัญหาอะไรไหมทำไมทำแบบนี้ เหมือนจะไม่ยอมให้ผู้ชายเนี่ยมาล้ำเส้นถ้าไม่เคารพแบบนี้เขาก็จะไม่ยอมนะคะ เขาก็จะเหมือน พร้อมสู้ตลอดเลยค่ะ ผู้หญิงตุรกีจะเก่งอะเก่งแรงไม่ยอมใครนะคะ แต่งตัวเก่งมากค่ะ ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ <laughs> อย่างน้องอาญานี่บิมเห็นเลยวัฒนธรรมของเขานะคะ
น้องไงอ่ะ
คือเวลาที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการแต่งตัวมากเลยค่ะ คือจะออกจากบ้านแต่งตัวดูไม่ดีแบบนี้ก็ไม่ได้อะคือต้องแต่งตัวให้ดูดีแบบว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะผู้หญิงตุรกีนะคะเขาก็จะชอบความสวยความงามมากๆเลยเนาะก็แต่งตัวเก่งนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าเครื่องประดับอะไรแบบนี้คือต้องมีพร้อมครบนะคะ ข้อไม้ข้อมือข้อเท้าสร้อยคออะไรแบบนี้เนาะก็ต้องมีแบบว่า คือถ้าจะไปไหนเนี่ยก็จัดเต็มนะคะ การแต่งตัวนะคะ อย่างเมืองหมิ่มจะชิลที่สุดแล้วนะคะในตุรกีเนี่ย ถ้าอิสตันบูลนี่แบบยังแบบมีคลุมผมอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าที่อิสเมียเนี่ย จะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่เนาะ ก็จะส่วนน้อยนะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ freedom มากอิสระนะคะ อย่างการแต่งตัวที่นี่นะคะ ถ้าเข้า summer นะคะทุกคน ถ้าเข้าช่วงหน้าร้อนเนี่ย โอ้โห เขาแบบแต่งตัวว่าวิวเปิดเผยคนยุโรปไปเลยอะค่ะ จะไม่มีแบบมิดชิดอะไรแบบนี้เนาะ เวลาบิ่มเดินไปเที่ยวห้างหรือว่าไปตามสถานีรถไฟฟ้าหรือว่าไปแบบเนี้ย เขาก็จะแต่งตัวโอ้ สุดๆเลยอะทุกคน <laughs> ต้องมาเห็นเองนะ คือบิ่มเห็นบิ่มก็โอ้โห นี่แบบเมืองมุสลิมนะ แต่ว่าเขาแต่งตัวกันแบบ เหมือนอยู่ชายทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ข้อต่อมานะคะ
The
เรามาพูดถึงเรื่องของศัลยกรรมที่นี่ดีกว่าเนาะ
Pink
ผู้หญิงตุรกีเนี่ย
hold the tunnels
ด้วยความที่เขารักสวยรักงามเหมือนกันนะคะ
the cord
ไม่แพ้คนไทยเลยนะคะ บิ่มว่าความรักสวยรักงามของเขาก็แบบ
9 R
เยอะเหมือนกันเนาะ เรื่องศัลยกรรมที่ตุรกีนะคะ บิ่มว่าแวดวงวงการศัลยกรรมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบิ่มไม่รู้ข้อมูลลึกเท่าไหร่นะคะ บิ่มไม่ได้อยู่ในวงการแบบนี้นะคะ แต่
Now the 7, 8 is me.
ว่าที่พอรู้ มาบ้างนะคะผู้หญิงตุรกีส่วนใหญ่ที่เขาทำศัลยกรรมนะคะ
Take the pawn. The pawn.
เขาก็จะทำ
Now the horse,
ก็จะมีฉีดแหละ
take.
เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็จะมีฉีดบ้าง แล้วก็ทำจมูก
Now the pink the pawn
ที่บิ่ม เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำจมูกให้มันเล็กลงนะคะ
and take the pawn everything eight.
คนส่วนใหญ่เขาจะจมูกสูง จมูกโด่งนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยชอบนะ เขาก็จะทำให้มันเล็กลงนะคะ เนี่ยแบบเอเชียแบบเราเนี่ยเขาชอบมากนะคะทุกคน แล้วก็มีศัลยกรรมหน้าอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะทำให้มันแบบว่าเล็กลงค่ะทุกคน เพราะว่าผู้หญิงตุรกีนี่แบบ เจ้าเนื้อนะคะ แบบว่าเนื้อหนังอะไรแบบนี้ค่อนข้างแบบสมบูรณ์มากนะคะ เขาก็จะ ชอบไปทำให้มันเล็กลงนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นที่บิ่มพอจะรู้มาบ้างนะคะ แต่ว่าคนตุรกีเนี่ยผู้หญิงตุรกีเขาก็ชอบคนที่แบบรักสวยรักงามจริงๆแล้วเขาก็ชอบศัลยกรรมเหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่บิ่มรู้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยจะชอบตกแต่งบ้านมากนะคะทุกคน แล้วก็ตกแต่งบ้านประดับบ้านดูแลบ้าน แล้วที่ตุรกีเนี่ยจะมีร้านค้าประเภทแบบของพวกตกแต่งบ้านจานชามอะไรแบบนี้เยอะมากๆนะคะทุกคน แล้วก็สวยมากเลย มีตัวเลือกเยอะเยอะเลยอะค่ะ คือบิ่มก็ชอบมากๆเลยเนาะ พอมาตุรกีนี่แบบมันมีตัวเลือกเยอะนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาชอบที่จะซื้อเครื่องประดับตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็มาจัดบ้านให้แบบสวยงาม ให้บ้านดูเป็นระเบียบแบบว่าคือต้องมีของประดับตกแต่งบ้านนะคะ บางคนก็จะมีเครื่องเงินเครื่องทองอะไรแบบนี้นะคะ วางตั้งโชว์ไว้นะคะ ที่ห้องรับแขก เวลามีแขกมาอย่างเงี้ยก็เอามาตั้งโชว์ เขาจะชื่นชอบพวกนี้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกห้องน้ำห้องนอนห้องครัวทุกอย่างนะคะ จะมีของตกแต่งบ้านแทบจะทุกห้องเลยนะคะ นี่คือความชอบของผู้หญิงตุรกีอะค่ะ ถึงเรื่องของความ bossy นะคะเจ้ากี้เจ้าการแบบว่าเป็น boss ในบ้านเนี่ยต้องยกให้ผู้หญิงตุรกีเลยค่ะทุกคนเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะว่าในบ้านเนี่ยผู้หญิงดูแลทุกอย่างนะคะ ผู้ชายก็จะไม่ค่อยมีบทบาทในบ้านเท่าไหร่นะคะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านความสะอาดบ้านกับข้าวอะไรทุกอย่างเนาะผู้หญิงเขาจะจัดการหมดนะคะ ทุกคน ก็มันก็เลยเป็นเหมือนเขาจะค่อนข้าง bossy หน่อยต้องตามใจเจ้าบ้านนะคะต้องตามใจแม่บ้าน ไม่ว่าผู้หญิงประเทศไหนนะก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของการช้อปปิ้งนะคะ ผู้หญิงตุรกีก็ชื่นชอบมากๆนะคะช้อปปิ้งเนาะ ชอบเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่ 12 แล้วเนาะใกล้จะจบแล้วนะคะ มีอยู่ 16 ข้อนะคะ ที่บิมเขียนมาเนาะ ข้อนี้นะคะก็คือการใส่ใจรายละเอียดนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติตรงที่ชอบ take care ชอบดูแลนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ เขา <coughs> ดูแลบ้านดูแลสามีดูแลลูกแบบนี้ค่ะ คือเขาจะทำหน้าที่ค่อนข้างแบบว่าดีมากๆนะคะ การดูแล take care เนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของผู้หญิงตุรกีนะคะที่เขามีเนาะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะคิดหมดเลยอะค่ะทุกคนก็ เวลามีแขกมานะคะ มีแขกมาบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่ใจทุกอย่างเลย ก็ตั้งแต่ทำความสะอาดบ้าน เตรียมกับข้าวนะคะ เตรียมของหวานของคาว เตรียมรองเท้า slipper แบบเนี้ยให้แขกนะคะ แล้วก็ คือดูแลแขกอะค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะ เขาจะดูแลแขกดูแลคนอื่นแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ จัดโต๊ะอาหารให้มันสวยหรูหราเลยอะค่ะ ทุกคนตกแต่งโน่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเตรียมไว้หมดเลย ผู้ชายตุรกีเนี่ยเขาเป็น family man เนาะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยก็เป็นแบบ family woman มากๆค่ะ
I need book for you.
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
Polar bear hug.
ผู้หญิงตุรกีนะคะทุกคนบิ่มว่าเรื่องความ perfect ของการดูแลบ้านเนี่ย ดูแลครอบครัวเนี่ย ยกให้เขาเลยค่ะ คือบิ่มเห็นเนี่ยบิ่มก็รู้สึกชื่นชมผู้หญิงตุรกีมากๆนะคะ คุณสมบัติของความเป็นแม่บ้านของเขาเนี่ยมีพร้อมอะมีครบเลยอะค่ะ ข้อที่ 13 นะคะเพื่อนๆ ข้อเนี้ยก็จะเป็นแบบว่า ข้อที่แบบว่าเป็นแง่ลบหน่อยนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาจะค่อนข้างดูดบุหรี่นะคะ ก็ประเทศตุรกีเนี่ยจะใช้บุหรี่กันค่อนข้างเยอะนะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยดูดบุหรี่เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะวัยไหนนะคะ วัยเยาว์จนถึงวัยแก่เลยแบบว่าแก่มากๆนี่ก็ยังเห็นดูดบุหรี่นะคะ มันเหมือนเป็นเรื่องปกติของเขานะคะทุกคนที่บิ่มมาครั้งแรกเนี่ยบิ่มก็เห็นแบบว่าบิ่มก็ไม่ชินเนาะเพราะว่าคนแก่ๆอย่างเงี้ยบิ่มก็เห็นดูดบุหรี่นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาดูดบุหรี่จัดเลยค่ะ ผู้หญิงก็เช่นกันนะคะมันเป็นเรื่องปกติของเขาเนาะแต่ว่าก็ไม่ทุกคนนะคะ ข้อที่ 14 นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของความสวยความงามอยู่นะคะ ทุกคน คนตุรกีอะค่ะ ไม่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเหมือนกันเนาะผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ชอบให้มีขนนะคะ ทุกคนไม่ชอบให้มีขนตามตัวตามร่างกายนะคะเขามองว่ามันเป็นเรื่องของความสะอาดนะคะแบบว่ามันดูไม่สะอาดสะอ้านดูไม่เรียบร้อยหรือว่าแบบไม่สุภาพแบบนี้นะคะ
Nilarya.
คือเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยการดูแลรักษาความสะอาดให้มันดูดีแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ขนจมูกขนแขนคือแบบทุกส่วนของร่างกายคือต้องไปเอาออกให้หมดนะคะ ก็เขาก็จะไม่ชอบให้มีขนนะคะทุกคน จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ใครมาตุรกีนะคะ ทุกคนเพื่อนๆน่าจะสังเกตว่าผู้หญิงตุรกีเนี่ยจะมีผมสีสันหลากหลายมากนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องความสวยความงามเนาะเขาก็จะชอบทำสีผมกันนะคะ สีโน้นสีนั่นเนาะแบบว่าแต่บิมรู้สึกว่ามันก็เข้ากับเขาดีนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนสไตล์ยุโรปเนาะทำสีผมแล้วมันก็สวยดีเนาะหลากหลายสีเลยอะค่ะ ข้อที่ 16 นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ ก็จะเหมือนกับผู้ชายเลยเนาะลักษณะเด่นๆของเขานะคะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมานะคะ ผู้หญิงตุรกีก็เช่นกันเนาะตรงไปตรงมาพูดจาแบบตรงๆเลยชัดเจนนะคะคิดยังไงก็พูดแบบนั้นแสดงอารมณ์ออกมาได้ชัดเจนนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันเลยกับผู้ชายนะคะ นี่คือลักษณะเด่นของเขานะคะ ผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนมานะคะยกให้เขาเลยเนาะเป็นข้อที่หนึ่งเลยอะที่แบบว่าเอกลักษณ์เด่นๆที่บิมนึกถึงนะคะ นั่นก็คือเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำกับข้าวเนี่ยก็ต้องยกให้เขานะทำกับข้าวเก่งมากๆนะคะทำขนมทำของหวานทำเค้กแบบเนี้ยต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ เรื่องของการดูแล take care คนอื่นเนี่ย ผู้หญิงตุรกีเนี่ย สุดๆเลยอะค่ะบิ่มก็ชื่นชมเขานะคะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมของเขานะคะ ดีใจที่ได้มาเห็นบิ่มก็ปรับตัวค่อนข้างเยอะมากนะคะทุกคนเพราะว่าวัฒนธรรมเราแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ ก็บิ่มคิดว่าผู้หญิงไทยเนี่ยดูแล take care เก่งแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาเจอผู้หญิงตุรกีแล้วเนี่ย เขาแบบว่าเหนือชั้นกว่าเราจริงๆเลย แต่ว่าเรื่องความอ่อนโยนอะไรแบบนี้บิ่มว่ายังยกให้ผู้หญิงไทยอยู่นะคะ นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชอบผู้หญิงไทยเนาะก็คือเรื่องของความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาแบบอ่อนโยนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าผู้หญิงต่างชาติ ผู้หญิงโซนยุโรปหรืออเมริกาหรือว่าผู้หญิงตุรกีเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ก็ถ้าไม่พอใจเขาก็จะพูดออกมาเล่ามาค่อนข้างยาวมากๆนะคะทุกคนเลยถือว่าประเทศนี้มันน่าค้นหานะคะ มันมีความหลากหลายอะค่ะ ทั้งลักษณะผู้คนลักษณะภูมิประเทศประวัติศาสตร์มันน่าค้นหาดีนะคะข้อมูลที่บิ่มมาพูดในวันนี้ค่ะ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแค่ประสบการณ์เล็กๆของผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ ที่อาศัยอยู่ตุรกีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังจนจบนะคะ มีอะไรอยากจะสอบถามนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย